สวัสดีครับ ทอยรีวิววันนี้เราได้สั่งซื้อเจ้าโดเรม่อนวงล้อหมุน มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจ กดสั่งซื้อได้ในช่องความคิดเห็นได้เลยครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ
อ่า น้อง toy ปล่อยเลยครับ ปล่อยโดเรม่อนเลยครับเว้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว โอ้ยมันไปแล้วมันไปนู่นแล้วน้อง toy จับกลับมาเร็วจับกลับมาเร็ว อ่าอ่าให้มันหมุนให้มันหมุนครับ ให้มันหมุน เอาเลย ปล่อยมือ โดเรม่อนหมุนแล้วหมุนแล้วครับ ไปอีกแล้วครับ มันหมุนเป็นวงกลมครับ วายไปนู่นแล้วไปนู่นวายไปนู่นแล้วครับ ไปไหนแล้วครับ ตามไม่ทันแล้วครับ ว้า มันหมุนเป็นวงกลมเลยครับ เอาใหม่เอาใหม่ toy ว้าย โดเรม่อนเวียนหัวไหมครับ อ่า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 
ว้าโดเรมอนโดเรมอน
อ่าเอาเลย
ไหวได้ไหม
เอาเลยปล่อยเลยครับปล่อยเลยน้อง toy ปล่อยเลยมันไปแล้วมันไปแล้วน้อง toy มันไปนู่นแล้วเอาไปเอากลับมาเร็วมัน โอเคเอาเลย ถอยหลังไปหน่อยครับปล่อยไกลๆหน่อยเดี๋ยวมันหมุนไม่พอเอาเลย
อะไรเหมือนได้ไหม
เอาเลยปล่อยเลยครับ toy ปล่อยเลย
ไม่อยากไม่อยาก
อ่ะ หนึ่งสองสามอุ๊บ ปล่อยเลยครับ ไปแล้วมันหมุนไปแล้วมันหมุนไปแล้วเอา <laughs> มันหมุนแรงเกินไป
เบาๆ
อ่ะหมุนเบาๆหน่อยครับโดเรมอนโอ้
หู
โอ้เอามาใหม่เอามาใหม่ toy เอามาใหม่ครับ เอาเลยปล่อยเลย ปล่อยเลยครับ หนึ่งสองสาม
เขา
ปล่อยปล่อยปล่อยปูนไปเลยไปแต่ตรงนู้นโอ้
ว้าว ชน
สองสามอึ๊บ เอาไปทางนู้นแล้วไปทางนู้นแล้วล้มอีกแล้ว
อยากขอเปิดเสียงหน่อย
เอานี้ใหม่เอานี้ให้เสร็จก่อน อึ๊บ